ไปลองอาหารพื้นถิ่นกันค่ะ
Ayam kami daging ekor lidah urat.
Beef อะ
Beef daging
เออ เนื้อ
เนื้อเราจะเอากระดูก
เนื้อ
เอ็นเอ็นไม่เอ็น
เอามา
Daging daging Sup daging satu
Daging berapa satu?
Ya.
Satu aja.
Satu satu satu.
Sup daging.
ซุป daging เนื้อ
ใช่ ไม่มีหรอก
ที่มาร้อนเลย
โกปี โกปีแบบร้อนแก้วใหญ่มาก
เลย
อันนี้เป็นไมโล
ไม่เพราะว่า
ชานมแบบร้อน
แต่ก็น่ากินอยู่นะ
กะหรี่เลย
เหรอ
นี่ของกะหรี่
เอ๊ะเอ๊ะเขามุงอะไรกันนะคะ มุงกันแบบเยอะมากนะคะ จนเราต้องอ๋อทุเรียนต้องเข้าไปดูเลยค่ะว่าเขามุงอะไรกันแล้วก็เหมือนที่ไทยเลยนะคะว่าแบบคนจะชอบไปมุงกันที่ร้านทุเรียนอ่ะมันมีสีสันมาก
ป้ายรถเมล์น่ารักมาก เคล็ดลับความอร่อย เปิด 24 ชั่วโมงนะจ๊ะ
จอร์จทาวน์นะคะ เป็นเมืองเล็กๆที่เต็มไปด้วยอาคารสวยๆมาก สวยจริงๆนะคะ แล้วก็ประดับไฟคือสวยมาก สไตล์แบบชิโนโปรตุกีส ซึ่งเกือบทั้งเมืองเลยคือสวยมาก นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการมีภาพวาดตามกำแพงสวยๆด้วยนะ
สวยแล้วไหม
Thank you อันนี้ตกอันละ10เอาใครเอาก่อน
เย็น เขาเชื่อ
เธอแล้วสตรีทฟู้ดที่นี่ก็คือคึกคักเวอร์มาก แล้วก็แบบโอ้ของกินแบบละลานตาทำกันชุบชับชุบชับคนนั่งกินฟุบฟับฟุบฟับโอ้โห คนเยอะของกินเยอะแสงสีเสียง โอ้มากมาย ใครว่างก็มาเที่ยวกันนะคะ มามาเลเซียนะคะ ก็ต้องกินขนมปังกาเดเนีย แล้วก็รสช็อกโกแลตก็คือจิ้มจุน มาก็คือกินทุกวันเลยจ้า